ต้องยกระดับการรักษาความปลอดภัยให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นอีกนะคะหลังจากช่วงกลางดึกที่ผ่านมามีเหตุลอบวางระเบิดและวางเพลิงบริเวณปั๊มน้ำมันเป็นช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกันกลางดึกมากถึง 11 แห่งและทั้งหมดอยู่ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
และแม้ว่าจะมีภาพกล้องวงจรปิดบางจุดที่ทำให้เห็นพฤติกรรมผู้ก่อเหตุนะคะแต่ว่าล่าสุดก็ยังไม่สามารถติดตามจับกุมตัวได้ค่ะและนอกเหนือจากความเสียหายของปั๊มน้ำมันแล้วนะคะกอรมนภาค 4 ยังเปิดเผยนะคะว่ามีผู้บาดเจ็บทั้งประชาชนและเจ้าหน้าที่รวม 4 คนค่ะ เพลิงกำลังลุกไหม้ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในจังหวัดยะลาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณ ตีหนึ่ง กลางดึกที่ผ่านมานะคะก่อนที่หน่วยเฉพาะกิจประจำพื้นที่จะเข้าควบคุมพื้นที่เกิดเหตุและยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยเป็นระดับสูงสุด ช่วงเช้าผู้สื่อข่าวสอบถามเหตุการณ์จากนายกรัฐมนตรีโดยนายกรัฐมนตรีบอกว่าได้รับรายงานแล้วค่ะ
วันนี้ รับทราบแล้วครับ เดี๋ยว ตอนนี้มันเกิดทั้ง3จังหวัดเลยนะครับแต่ ใน จากการรายงานเนี่ย ตอนนี้ไม่มีผู้เสียชีวิต แล้วก็ทางฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขา มองว่าเป็นเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นเพื่อส่งสัญญาณ นะครับให้สอดคล้องกับสถานการณ์ทางการเมืองที่เขาจะมีการ เลือกตั้งท้องถิ่น นะครับ ไม่ได้มุ่งหวังในเรื่องของการก่อการร้ายแต่อย่างไรก็ตาม เราก็จะไม่ให้เกิดสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามทาง กองทัพภาคที่4นะครับแล้วก็ทาง กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9รวมทั้งฝ่ายปกครองตอนนี้ก็ เข้าไปแก้ปัญหานะครับให้มากที่สุด
แม้นายอนุทินระบุเบื้องต้นว่าไม่น่าจะใช่การก่อการร้ายแต่กองทัพภาคที่ 4 ก็ยืนยันว่าจะไม่ตัดประเด็นใดทิ้งขณะเดียวกันเหตุวางเพลิงและวางระเบิดเกิดขึ้นกับบริเวณปั๊มน้ำมันทั้งหมดถึง 11 แห่งโดย 5 แห่งอยู่ในจังหวัดนราธิวาสในอำเภอเจาะไอร้องจะแนะระแงะแว้งและสุไหงโกลกส่วนที่จังหวัดปัตตานีก็คือที่ปั๊มน้ำมันในอำเภอเมืองและอำเภอกระเพาะส่วนที่ยะลา 4 แห่งทั้งในอำเภอกาบังบันนังสตาและอำเภอเมืองยะลา 2 แห่งล่าสุดจังหวัดนราธิวาสประกาศเคอร์ฟิวแล้ว
สำหรับเหตุการณ์ที่ปัตตานีนะคะพบว่ามีผู้บาดเจ็บถูกนำส่งโรงพยาบาลกระเพาะ3คนค่ะในจำนวนนี้1คนเป็นพนักงานดับเพลิงของอบต.กะรุบีอีก2คนเป็นเจ้าหน้าที่ของปั๊มน้ำมันนะคะ ส่วนที่นราธิวาสร้อยตำรวจเอกประสิทธิ์บำรุงรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.ระแงะได้รับบาดเจ็บขณะที่เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุได้นำตัวส่งโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ ทางนายพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกถึงการเยียวยาว่าทางจังหวัดและศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าศอ.บต.จะดูแลผู้เสียหายทั้งหมดนะคะ
พลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าเบื้องต้นเชื่อว่าเป็นการกระทำของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบที่มีเป้าหมายสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ก่อนเลือกตั้งอบต.ขณะนี้การสืบสวนมีความคืบหน้าไปมากในหลายจุดเจ้าหน้าที่กำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานอย่างรอบคอบเพื่อระบุตัวผู้ที่กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วที่สุด